สวัสดีครับนี่พวกแบงค์ทีวีนะครับวันนี้ก็มากับเกม Counter Strike of Global เอ้ย Offensive นะครับผู้ผิดทีแล้วที โอเคครับก็วันนี้ก็มาเล่นเกมนี้ครับวันนี้ก็เป็น part ที่ห้าแล้วนะครับเอ้ยพันห้าพันหกไม่รู้โอเคครับลืมลืม ตอนนี้อุ่นเครื่องห้าสิบกว่าวินะครับโอเคนะครับ โอเคอุ่นเครื่อง โอเคเอ๊ะเอ๊ะมี เสียวชิบหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครเล่นยิงอะไรวะ อุ้ยเชี่ย ใครยิงอะไร โอ้ตายตายตาย ใครยิงใครยิงใครยิงเนี่ยฮะอุ่นเครื่องต่อนะครับ
รอทำไม
โอ้ตายตายเลย ฮะ เอไปเลย อ๋อทำไมมัน มีปืนอยู่แค่นี้วะโอเคนะครับ นี่มันให้ไปไหน ไม่ ทำอะไรอ่ะให้ทำอะไรอ่ะตอนนี้งง อ๋อโอเคครับไปต่อครับ โอเคนะครับไปตรงนี้เลย โอเค อุ้ยอะไรอ่ะอะไร มันขึ้นอยู่นี้อยู่นี่ มีคนไหมไม่มีตอนนี้ไม่มีคนโอเค เลยครับ โอ้ยอันนี้สามารถสามารถ เสียวไว้เสียวหลัง อะไรอะไร เสียวครับต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเราเบิด ไหนนะต้องให้ไปไหนไม่ใช่เล่น เราไปที่ A นะครับ ไปทำอะไรไม่รู้เนี่ย ระเบิดถูกวางนะครับ ไปดู อุ้ยตาย โอ้ อุ้ย โอ้ผู้ก่อการร้ายชนะโอ้ย ไม่เว้ย
Habis ini.
โอ้ยโอเคไปตอนนี้ตอนนี้ไปเลย โอเคนะครับดูใครยิงวะใครยิงวะ โอ้ยเลือดเหลือสิบห้า โอ้ยเชี่ยปาผิด เหลือละ โอเคนะครับ เรามีเลือดอยู่สิบห้าครับ เราต้องไปไหนวางระเบิดได้ปะ เราวางระเบิดครับแล้วก็ เราก็ชนะครับ เจ็ดสามห้าห้าหกศูนย์แปดนะโอ้โหนี่ใช่โอ้เชี่ยอะไรวะ กดนานๆ โอเคได้สี่สิบวินาทีจะระเบิดนะฮะ เดี๋ยวนี้เราเหลืออีกสามคนนะครับ ลุยไม่ไม่ถอยนะครับลุย เราคือโจรนะครับ อืม อันนี้มันยังไงครับ
City Bank.
มันพูดอะไรอ่ะมันรู้เรื่อง มันพูดอะไรของมันอ่ะโอ้ยตก
Inside.
เย่ครับชนะ yes ชนะชนะ โอเคนะครับเราชนะเห็นไหมอะไรเพื่อน อ๋อเป็นไรเพื่อนอ๋อนี่ครับเราจะไปต่อนะเราจะซื้อระเบิดนะ ซื้อมั่วแล้ว แล้วก็ปืนพก เป็นปืนคู่นะครับระเบิดครบแล้วครับเราจะปืนเนี่ยชอบชอบชอบ จะไปมั่วๆนะครับตอนนี้เราคือ มีแผนคือวางโอ้ยเสียงอะไรเนี่ยตกใจหมด อุ๊ยเราจะไปยังไงเอ้า ไอ้ยูไปไปไปเร็วเร็วไป ไป ไป ไปดิ อืมอะไรนี้ เราจะรู้อย่างเดียวนะครับตอนนี้ นี่เรามีเอาปืน เอ เค นะครับ เอ เค เอ เค สี่เจ็ด นี่ทางไหนดีอะ อุ้ยเชี่ยอะไรวะไม่สบตามันได้ โอ้มันไม่ตายเหรอวะ โอ้ แย่เลยกู โอเคครับรอรอรอ รอพวกพวกเรานะ โถ่เอ้ยอะไรวะ โอ้ใช้ไม่ได้เลย เอาต่อต่อต่อ ปืนกลอ่ะปืนปืนปืน ปืนอยู่ไหนปืน โอเคนะครับจะเอาระเบิด อ๋อไม่มีปืนปืนนั่นหรอ ไม่ใช่ปืนระเบิดระเบิด